ไม่ได้เข้าเรียนหรือเข้าเรียนไม่หมดหรือตามไม่ทันก็มาเรียนย้อนหลังได้นะครับ เนาะ ถามบอทไทยสกอร์อย่างเดียวนะครับ มีให้หมด เป็นทุกอย่างให้แล้ว นะโอเค อาหน้านี้นะครับเรื่องแรกที่เราจะเรียนกันนะครับครูไปเร็วนะเล่าคร่าวๆก่อน อิศรญาณภาษิตนะครับอิศรญาณภาษิตนี่เป็น เรียกว่าเป็นอะไรอ่ะเป็นคำสอนนะครับซึ่งผู้แต่งก็คือหม่อมเจ้าอิศรญาณนะครับ คือเราก็ไม่รู้หรอกว่าหม่อมเจ้าอิศรญาณเป็นใคร ประวัติไม่แน่ชัด นะครับ แต่รู้ว่าเป็นพระราชโอรสในพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงมหิโสรินทรามเรศ ชื่อยาวหน่อยเจ้าก็เป็นแบบนี้ ใครอยากเป็นเจ้าก็ไปตั้งชื่อยาวๆนะครับ เป็นกวีในสมัยรัชกาล สมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวคือรัชกาลที่สี่ เนาะ พระนามเดิมของหม่อมเจ้าอิศรญาณเนี่ยไม่แน่ชัดเพราะว่ารู้แค่ว่าไปไปบวชที่วัดบวรนิเวศในกรุงเทพ เนาะได้สมณฉายาว่าอิสรยาโนสมณฉายาก็คือ ชื่อทางพระ นะหรือชื่อในในชื่อในทางสงฆ์อ่ะ นะชื่ออิสริยาโนนะครับ ที่มาของเรื่องก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ ใครที่เรียนในมือถือเนาะถ้าเห็นไม่ชัดนักเรียนฟังครูนะครับครูจะพูดให้ให้มากที่สุดอ่ะ เนาะจะพยายามอธิบายให้ฟังนะครับ เขียนให้น้อย เนาะแล้วก็ ก็เป็นเรื่องราวครั้งหนึ่งนี่ครับที่พระองค์ทำอะไรแปลกๆจนถูกคนตำหนินะครับเขาหาว่าบ้า อืม ทำไม่หนุนทำไม่นี่แต่จริงๆพระองค์เป็นคนที่คิดเยอะ นะครับจะคิดก่อนพูดคิดก่อนทำแต่ว่า แล้ว ทำไปแล้วมันไม่ดีไงพระองค์ก็เลยน้อยใจแล้วสมัยนั้นน่ะ เวลาที่น้อยใจเนี่ยจะคิดฆ่าตัวตายจะอะไรมันก็มันก็ไม่ใช่เรื่องเนาะเพราะว่าเขาเชื่อมีความเชื่อทางศาสนาว่าถ้า ไปฆ่าตัวตายมันมันบาปหนักไง ก็เลยไประบายกับการที่ แต่งเป็นกลอนเพลงยาวดีกว่า เดี๋ยวอธิบายนะครับกลอนเพลงยาวคืออะไร ก็แต่งในเชิงทำนองประชดเสียดสีนะ แล้วก็เป็นสุภาษิต นะเดี๋ยวมาดูกัน ในเรื่องนี้ทำไมถึงต้องแต่งแต่งมาเพื่ออะไรจุดประสงค์ของเรื่องนี้เขา คือมันไม่ใช่จุดประสงค์ในการแต่งมันเป็นจุดประสงค์ของการที่ จะบอกอะไรจากเรื่องนี้ เรื่องนี้อิสริยานภาษิตต้องการจะบอกอะไร เนาะ อย่างแรกก็จะเป็นคำสั่งสอนอยากจะบอกเกี่ยวกับการสั่งสอนการตักเตือน ในการกระทำในการใช้ชีวิตการอยู่ร่วมกับคนอื่นในสังคม เนาะเป็นเรื่องของการปฏิบัติตน การอยู่ร่วมกับคนอื่นได้ยังไงให้มีความสุข นะประมาณนี้ ลักษณะคำประพันธ์ก็กลอนเพลงยาวก็จะเป็นเรื่องของ การขึ้นต้นด้วยวรรครับเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูนะครับ แล้วก็เป็นจำนวน ที่ยกมาเรียนเนี่ยมีทั้งหมดยี่สิบหกบทแต่การแต่ง จริงๆการแต่งกลอนเพลงยาวมันไม่จำกัดหรอก แต่งกี่บทก็ได้แต่งเหมือนกลอนเลย อ่านี่คือลักษณะของกลอนเพลงยาวนะครับอ่ะเขียนนิดนึงหน้าจอโทรศัพท์น่าจะเห็นนะครับ อ่า ในกลอนเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น วรรคสดับ วรรครับอ่า วรรครอง แล้วก็วรรคส่งใช่ป่ะ สดับรับรองส่งแต่ใน คือในกลอนสุภาพหรือกลอนธรรมดามันจะมีสดับรับรองส่งครบเลย แต่ในกลอนเพลงยาวมันจะไม่มีวรรคสดับ อ้าวเราไปขึ้นตรงไหนอ่ะมันก็ไปขึ้นที่วรรครับเลย แค่วรรคแรกนะครับวรรคแรก บทแรกบทเดียวเท่านั้นที่มีสามวรรค วรรคหนึ่งวรรคสองวรรคสามเนี่ยมีแค่สามวรรค นะ แล้วที่บังคับอีกอย่างหนึ่งคือจบเรื่อง แต่งจนจบเรื่องเมื่อไหร่ต้องลงท้ายด้วยคำว่าเอ่ย อ่าเพราะฉะนั้นใครที่แต่งแบบนี้ถนัดแบบนี้ลงท้ายด้วยเอ่ยบ่อยๆเนี่ยแน่คือกลอนเพลงยาว เนาะ ตัดวรรคสดับออก อ่าลักษณะคำประพันธ์ของกลอนเพลงยาวเป็นยังไง กลอนเพลงยาวเขาจะเรียกอีกอย่างนึงว่ากลอนสังวาส นะหรือหรือเรียกว่ากลอนเพลงยาวสังวาสสังวาสแปลว่าการร่วมเพศ แต่จริงๆแล้วเอาลักษณะจริงๆสังวาสหมายถึงการเกี่ยวพาราสีมากกว่า นะเพราะฉะนั้นคนที่ สมัยก่อนเขาจะนิยมใช้กลอนเพลงยาวในการจีบสาว เนาะคือไม่บอกตรงๆหรอกเขียนเป็นคือมันเป็นแต่งเป็นทำนองจดหมายอ่ะ เนี่ย แต่งเชิงชู้สาวในในการทำเป็นจดหมาย นะ มีสัมผัสเช่นเดียวกับกลอนเหมือนกันเลยแต่มันมีแค่สามวรรค ไม่มีวรรคสดับ นะ อาจจะใช้เป็นการเล่าเรื่องราวก็ได้เล่าเรื่องราวจดหมายเหตุหรือเป็นสุภาษิตก็ได้ แต่ในเรื่องนี้ เขาทำให้เป็นสุภาษิตเท่านั้นเอง เนื้อเรื่องนะครับเนื้อเรื่องในเรื่องนี้ก็เริ่มต้นด้วยการบอกถึงจุดประสงค์ในการแต่ง นะครับ ว่า มันเป็นเทศนาโวหารนะเทศนาโวหารคืออะไรมันคือการ สั่งสอน ใครสอนใครได้บ้าง ถึงจะเรียกว่าเทศนาโวหารใครสอนใครก็ได้ครับ พ่อสอน ลูกแม่สอนลูก ครูสอนนักเรียนพระสอนประชาชน พระเจ้าแผ่นดินสอนข้าราชบริพาร หรือเพื่อนสอนเพื่อนอะไรก็ได้ที่มันเป็นคำสอนเป็นคำพูดหรือเป็นตัวหนังสือที่อ่านแล้วฟังแล้ว มันจับใจมันได้ข้อคิดเราเรียกว่าเทศนาโวหารทั้งสิ้น นะ แล้วก็สอนว่าผู้ชายเปรียบเหมือนข้าวเปลือกผู้หญิงเปรียบเหมือนข้าวสารทำไมเปรียบแบบนี้ เขาบอกว่าผู้ชายเนี่ย เหมือนข้าวเปลือก ข้าวเปลือกเวลาที่มันไปตกตรงไหนเนี่ย มันก็เจริญงอกงามเป็นต้นข้าว แล้วมันก็ไปเป็นข้าวเปลือกอีกใช่ป่ะ แต่ข้าวสารน่ะ เวลาที่มันตกลงพื้นลงดินแล้วเนี่ย มันจะงอกอีกไหม มันไม่งอกหรอกครับ มันมีแต่จะเน่าเสียไป คือเขาเปรียบเหมือนจริงๆเรื่องเนี้ย ข้อเนี้ยมันคือเขาเปรียบถึงความบริสุทธิ์ นะ การเสียความบริสุทธิ์ การได้ความบริสุทธิ์เนี่ย ผู้ชายอ่ะ เสียความบริสุทธิ์ไปให้ผู้หญิงมันก็ไม่ได้ใช่เรื่องน่าอายอะไรใช่ป่ะ กับโอ้โหเอาไปอวดไปคุยอวดกันด้วยซ้ำฉันได้มากี่ครั้ง แต่ผู้หญิงอ่ะ ผู้หญิงอ่ะเวลาที่มันเสียไปแล้วอ่ะมัน มันเสียหน้าไปถึงพ่อแม่ใช่ป่ะ แต่ผู้หญิงบางคนก็บอกว่าโอ้ย หนูไม่เจ็บปวดหรอกค่ะ หนูเนี่ย เก็บสกอร์มารอบเอวแล้ว นะ อย่างนี้มันก็เขาเรียกว่าเป็นเป็นผู้หญิงที่ไม่น่า มันก็เป็นข้าวสารนั่นแหละยังไงก็เป็นข้าวสารอยู่ดีไม่เป็นข้าวเปลือกไม่ได้หรอก เนาะน่าอับอาย นะครับ แต่มันก็ถามว่าถ้าพูดกันตรงๆคือมันก็ มันก็เกิดความไม่เท่าเทียมเนาะ เออ อ่ะเรื่องพันนี้มันเป็นเรื่องของต่างจิตต่างใจนะครับ อีกอันนึงคือเรื่องของการพึ่งพาอาศัยกันนึกถึงใจเขาใจเรานะครับอย่าเกลียดกัน อยู่ด้วยกันในสังคมอะ อะไรที่มันอารมณ์อร่วยกันได้ก็ช่วยๆกันไปอะไรที่มีน้ำใจแบ่งกันได้อย่างเช่นเราขับรถอยู่กลางถนนเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปอะ บางทีมีคนมอเตอร์ไซค์ตัดหน้าเขารีบออกไฟแดงเนี่ย สิ่งแรกที่เราจะทำคืออะไร ด่าแม่มันก่อน ใช่ไหม เออ หรือไม่เราก็ เรียกมันว่าเป็น เป็นอะไร เป็นเป็น animal อะไรประมาณเนี้ยใช่ป่ะไอ้ animal อ่ะเออเราจะเข้าอย่างนี้ก่อนเลยนะหลุดออกไปก่อนเลย งั้นปรับมาเนาะ ควรทำดีต่อผู้อื่นนะครับอย่าหักหาน้ำใจ นะ เนี่ยรักยาวให้บั่นรักสั้นให้ต่อ ประมาณนี้ อย่าทำเกินขนบธรรมเนียมรู้จักรักนวลสงวนตัวนะครับ ทำความดีไว้อย่าให้อายแก่เทวดานะอันนี้เป็นเป็นความเชื่อในสมัยก่อนนะครับเขาเชื่อว่า บุญบาปบุญกรรมสวรรค์มีจริง เนาะเขาจะเชื่อเรื่องของ เทวดาคุ้มครอง อ่ะ แล้วก็อย่าน้อยใจชีวิตตัวเองว่าอุ้ยเราไม่รวยเท่าเขาเราไม่มีอย่างเขาเพราะเราทำบุญมาน้อยมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ ถ้าเราไม่มีเราก็ทำให้มีสิ จริงไหม เออ ก็ไม่มีมึงไม่มีแล้วมึงไปนั่งน้อยใจมันไม่มีประโยชน์มันก็ไม่มีมากขึ้นหรอกมึงก็ไปทำให้มันมีสิไปทำอะไรก็ได้ให้มันมีมากขึ้น แล้วก็ทำให้มันถูกต้องมันก็จะมีเหมือนคนอื่นน่ะแค่นั้นแหละ คิดก่อนทำเดินตามหลังผู้ใหญ่ใคร่ครวญอ่อนน้อมถ่อมตนอ่าไม่ทำอะไรเกินกำลัง ทำตามผู้ใหญ่นะครับก็ต้องเดี๋ยวสมัยเนี้ยถ้าสมัยก่อนเนี่ยผู้ใหญ่เขาเขาดี แต่สมัยเนี้ยผู้ใหญ่นักเรียนต้องพิจารณาเหมือนกันว่าผู้ใหญ่บางคนเนี่ยมันไม่น่านับถือ นะ พอมันไม่น่านับถือปั๊บเนี่ยตัวมันเองยังทำอะไรไม่ได้เลยแล้วมันมาสอนอย่างเงี้ย ก็ต้องพิจารณาเหมือนกันนะ ถ้าเขาสอนแล้วมันดีแล้วเขาทำสำเร็จเราก็ควรจะเชื่อฟังเขา แต่ถ้ามันเป็นผู้ใหญ่แล้วมัน มันยังเป็นตัวอย่างที่ดีไม่ได้อะตัวมันเองยังทำไม่ได้เลยแล้วมันเสือกมาสอนเราเงี้ย ก็ ก็ไม่ต้องฟังหรอกเลือกฟังคนที่น่า น่าชื่นชมและน่าน่าเคารพเท่านั้นแหละ เออครูแนะนำอย่างเงี้ยเนาะครูสอนแบบเนี้ย อ่ะ อ่ะ ต่อไป รู้จักประเมินตนเองนะครับเราที่คือตัวเราอ่ะอยู่ในระดับไหน ถ้าอยู่กับต่อหน้าคนที่มีอำนาจบาตรใหญ่อย่างเงี้ย เราก็ก็อยู่เฉยๆเนาะสงบปากสงบคำไว้อย่าให้ตัวเองเดือดร้อน รู้จักจะใช้ใครก็รู้จักชื่นชม หมายความว่าอะไรไอ้คือการรู้จักชื่นชมเนี่ยเธอเธอเคยไหมเวลาที่ใครเขาไหว้วานเธออย่างเงี้ย แล้วมันพูดจาเหมือนจะแดกหัวเธอ มันมีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราจะไหว้วานใครหรือเราขอร้องคนอื่นช่วยอย่างเงี้ย พูดเขาดีๆครับ เนาะ แล้วก็รู้จักชื่นชมเขาบอกโอ้เธอเป็นคนมีน้ำใจดียังไงช่วยเราหน่อยเนาะ อันเนี้ย แค่นั้นมันก็ช่วยเราตายห่าแล้ว อืม ความสำคัญกับการอาวุโสมีใจหนักแน่นไม่โอ้อวดความรู้ไม่ทำอะไรเกินหน้าผู้อื่น เพราะอะไรครับเพราะอาจมีคนชังมากกว่าคนรัก นักเรียนเคยได้ยินไหมคน คนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสื่อเคยได้ยินป่ะ อันนี้หมายความว่าเฮ้ยคนรักเราอ่ะ มันก็พอมีแหละแต่ไอ้คนเกลียดเราอ่ะมันก็เยอะนะ ไม่ใช่น้อยอย่าคิดว่ามีแต่คนรักเรา นะเพราะฉะนั้นวางตัวให้ถูกเวลาเราอยู่ในสังคมนะครับ คนเราเกิดมามีบุญวาสนาต่างกันฉะนั้น จึงทำสิ่งใดก็ควรระมัดระวัง อ่าเป็นปุถุชนก็มีความรักไม่จีรังยั่งยืน เนี่ยครับ มีบุญวาสนาต่างกันเนี่ยอันนี้ในเรื่องนี้เขาบอกว่า มันเป็นเรื่องของความเชื่อ ทางศาสนาทางความเชื่อของของเรื่องบุญกรรม เนาะในสมัยก่อนนะครับแต่ปัจจุบันนี้ไม่ค่อยมีใครเชื่อแล้ว อืมเอามาดูครับคุณค่าทางด้านเนื้อหานะครับก็จะแบ่งออกเป็นโครงเรื่องกับแก่นเรื่อง ลักษณะของเนื้อหาทางเทศนาโวหารเนาะก็จะเป็นเรื่องของการสอนบอกไปแล้ว เริ่มโดยการกล่าวเชิงเสียดสีเนาะเดี๋ยวเราจะได้เรียนในเรื่องของการถอดคำประพันธ์นะครับจะได้เข้าใจมากขึ้น อันนี้ครูเล่าคร่าวๆก่อนแล้วเดี๋ยวสไลด์นี้ก็จะส่งให้ วิดีโอจะย้อนหลังให้นะครับนักเรียนจะได้ เผื่อว่าจะได้เขียน mind map หรือว่า ส่งงานหรือเอาไว้อ่านสอบประมาณนี้ อ่าเป็นเรื่องของการ บอกว่าอย่าเสียดสีแล้วก็อย่าไปหลงมัวเมา นะ กล่าวถึงว่ามนุษย์ไม่อาจอยู่ลำพังตามคนเดียวได้ นะ มันต้องพึ่งพาอาศัยกัน แล้วเนื้อหาต่อมาก็บอกว่ามันเป็นคำสอนเกี่ยวกับลักษณะของการเตือนสติ ชี้ให้เห็นว่าเราควรที่จะประพฤติปฏิบัติตนเองอย่างไรในการอยู่สังคมร่วมกันให้มีความสุข เนาะ โดยเฉพาะเวลาที่อยู่ต่อหน้าคนที่มีอำนาจ ก็คืออันนี้ หม่อมเจ้าอิศรญาณอันนี้คือบอกพูดถึงตัวเอง พูดถึงตัวเองแล้ว คือมันเป็นวรรณกรรมอ่ะ แต่พอได้รับการยกย่องปั๊บมันกลายเป็นวรรณคดีเราก็เลยต้องเรียน เออคือเขาเห็นว่ามันดี จึงยกเป็นวรรณคดีเราก็เลยต้องเอามาเรียน เออแค่นั้นแหละ เนาะแต่ใครจะเอาไปใช้หรือไม่ใช้เนี่ยมันเรื่องของเราส่วนตัวแค่เรียนเพื่อรู้ เนาะ แต่ถ้าเอาไปใช้ได้ก็ดีนะครับ ชีวิตเราจะได้ ไม่มีปัญหาไม่ต้องมานั่งน้อยอกน้อยใจเสียหาย อ่า เราหมดกี่โมงครับหมดสิบโมงตรงเนาะ อ่ะมาต่อนะครับ เรื่องของความพอใจของผู้อื่นโดยเฉพาะผู้มีอำนาจเราก็ต้องตามใจเขาเหมือนกันนะบางครั้งเราจะไปขัดเขา อย่างเช่น เคยเห็นป่ะออกข่าวนายกรัฐมนตรีไปตลาดที่ไหนก็ตาม พวกที่เขาไม่ค่อยพอใจเนาะคนที่เขาเห็นต่างเขาไปยืนด่าเงี้ย คือถึงจะไม่ชอบเขาแต่ว่า มันก็ไม่ควรจะไปทำอย่างนั้นเนาะ เออมันเป็น มันเป็นอะไรที่ไม่เหมาะสมอะในการใช้สังอยู่ในอยู่ในสังคมแต่ว่า สังคมสมัยนี้มันอยู่ยากเนาะ เพราะว่ามันไม่มีใครเกรงใจใครแล้วไม่มีใครรู้จักว่าใครผู้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ รู้แค่ว่า ผลประโยชน์ของฉันต้องมาก่อน เงี้ย มันก็เลยอยู่ร่วมกันยาก เดี๋ยวนี้มีใครกลัวตำรวจบ้างอะ น้อยคนอะบางทีไม่เคยเห็นใครกลัวตำรวจเลยด้วยซ้ำ เออ ไปฉีดวัคซีนน่ะตอนที่เธอไปฉีดวัคซีนน่ะ มีตำรวจโบกจราจรอยู่คนน่ะ บอกให้เธอหลบเข้าไปหลบรถเหรอมีใครสนใจไหมมีใครสนใจหรอก มึงยืนก็ยืนไปมึงบ่นก็บ่นไปไม่มีใครสนใจ เนี่ยอย่างเงี้ย อ่ะ แล้วก็ยังบอกถึง ให้เห็นคุณค่า และความสำคัญของผู้อื่นบ้างอย่าเห็นแต่แก่ตัวเองอย่างเดียว เนาะ แล้วก็ลักษณะการสอนบางตอนก็บอกกล่าวโดยตรงว่า เหมือนจะเป็นการประชดประชันเหน็บแนม ก็พูดเหมือนกระแทกคนอื่นน่ะ เออนั่นแหละพูดกระแทกพูดแดกอ่ะภาษาชาวบ้านอ่ะพูดแดกอ่ะ อ่ะ แล้วก็จะเป็นเนื้อหาที่สั่งสอนให้รู้จักใช้ปัญญาพิจารณาสิ่งต่างๆก็คือ คิดก่อน อย่าหลงเชื่ออะไรที่มันอย่างเช่นคำเยินยออย่างเงี้ย นี่นะครับจำไว้นะคำเยินยอเนี่ยมันเหมือนกับ คำเยินยอเหมือนอะไรมันเหมือนน้ำผึ้งอาบยาพิษอ่ะ มันดูน่ากินมันหอมหวานนะครับแต่มันแฝงไว้ด้วยอันตรายถึงชีวิต นะเพราะฉะนั้นก็รู้จักคิดไตร่ตรองก่อน รู้จักเคารพผู้ใหญ่ รู้จักที่จะเคารพ ทำตามผู้ใหญ่ แล้วก็รู้จักที่สำคัญเลยสำคัญมากๆเลยคือการ รู้จักกตัญญู กตัญญูต่อใครบ้างอ่ะต่อพ่อต่อแม่ ต่อครูบาอาจารย์ต่อคนจริงๆ ความกตัญญูมันไม่ได้อยู่ที่ว่าคนมีพระคุณคนที่ให้กำเนิดให้ความรู้อย่างเดียวไม่ใช่นะ เพื่อนนะ พี่น้องญาติที่เขาช่วยดูแลเรา ให้คำปรึกษาให้กำลังใจเวลาที่เราทุกข์ใจเวลาที่เรา ส่งงานไม่เป็นเราส่งงานไม่ได้เข้าเรียนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขามาช่วยคนเหล่านี้เราเรียกได้ว่าเป็นผู้มีพระคุณนะครับ คือพระคุณเนี่ยมันไม่ใช่ล้นฟ้าหรอกมันอาจจะมีมากมีน้อยเท่านั้นเอง เนาะ แล้วก็นักเรียนอย่าคิดว่าการมีบุญคุณกับคนอื่นแล้วมันจะต้องชดใช้ไปทั้งชีวิตมันไม่ใช่ การที่เราสำนึกบุญคุณนั่นหมายความว่า เออเขาเคยช่วยเรานะ เพราะฉะนั้นเมื่อวันหนึ่งเขาลำบากเราก็จะควรหาโอกาสช่วยเขาบ้าง บุญคุณมันก็จบกันไป แค่นั้นแหละ แล้วบุญคุณมันไม่ใช่ว่าพอเกิดครั้งหนึ่งแล้วมันอยู่ไปทั้งชาติ เดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นอีกอ่ะใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเรา เหมือนเหมือนไปช่วยงานแต่งงานหรือไปงานบวชอ่ะเราก็จะใส่ซองใช่ป่ะ เนี่ย สมมติว่าครูบวช บวชหลานหลานชายอย่างเงี้ย แล้ว มีคนเอาซองมา อย่างเงี้ยก็ถือว่าคนที่เอาซองมามีมีมีบุญคุณกับครูแล้ว เวลาที่บ้านอื่นเขาบวชปั๊บเนี่ย ครูก็จะเอาซองไป ชดใช้บุญคุณเขามันก็จบกัน เพราะเขาอาจจะไปบวชไปแต่งอีกเยอะก็ได้ มันก็วนกันไปแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยให้นักเรียนคิดว่าการมีบุญคุณกับคนอื่นไม่ใช่ จะต้องใช้ไปทั้งชีวิต นะมันไม่ใช่ เนาะคิดอย่างนี้จะสบายใจกว่านะครับ แต่ถ้าเขาช่วยชีวิตเรา ให้พ้นจากความตาย อันนั้นเนี่ยครูบอกเลยว่าเธอจะต้อง สำนึกบุญคุณเขาไปตลอดชีวิต เพราะถ้าไม่มีเขา ชีวิตเธอก็จะไม่มีทุกๆวันนี้ และทุกๆวันต่อไป นะ อ้าวแก่นเรื่องแก่นเรื่องก็คือเรื่องนี้พูดอะไรเป็นสำคัญ เขาพูดถึงเรื่องของการอยู่ร่วมกันในสังคมเมื่อกี้ที่ครูพูดมาทั้งหมดเลยมันคือเรื่องของการอยู่ร่วมกัน ทำไงให้อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขประพฤติตนอยู่กับคนอื่นให้คนอื่นยอมรับเราได้อย่างเงี้ย นะครับ ออกไปแล้วกรุณากลับเข้ามาเรียนด้วยนะครับ บอกเพื่อนเนี่ยนะ ท้ายชั่วโมงหัวหน้าห้องจะเช็คชื่อนะครับ ทางด้านวรรณศิลป์นะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นลักษณะการประพันธ์และลักษณะศิลปะการประพันธ์มันต่างกันนะครับ ลักษณะการประพันธ์ก็คือแต่งยังไง แต่งเป็นกลอนเพลงยาวอันนี้บอกแล้วครูคงไม่อธิบายซ้ำซ้อนเนาะ เป็นกลอนเพลงยาวเป็นแบบถึงกลอนสุภาพ ขึ้นต้นในวรรครับลงท้ายด้วยคำว่าเอ่ยไม่จำกัดการแต่งแต่งกี่บทก็ได้แล้วแต่เราพอใจ แต่ในเรื่องนี้เขาแต่ง จริงๆน่าจะแต่งเยอะอะแต่ยกมาแค่ยี่สิบหกบท นะ ยกมาแค่ยี่สิบหกบทเดี๋ยวจะเข้าใจว่าเอ้ยมันจำกัดแค่ยี่สิบหกบทไม่ใช่นะ ศิลปะการประพันธ์นะครับ ศิลปะการประพันธ์ก็คือลักษณะ ภายใน โครงสร้างเนี่ย อ่า ข้างในอ่ะข้างในมันอ่ะมันต้องใช้คำยังไง มีแนวคิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเรียกว่าศิลปะการประพันธ์ ก็ใช้คำง่ายอ่านแล้วเข้าใจ เข้าใจได้เลยอ่ะไม่ต้องไปอธิบายอะไรมากมาย เนาะ ใช้โวหารเปรียบเทียบนะครับอันนี้เราเรียกว่าอุปมาโวหาร อ่าเรียกอุปมาโวหาร อุปมาโวหารคือการเปรียบเทียบจะมีคำว่าอะไร ดัง ดังราว เสมอ อ่า อะไรที่แปลว่าเหมือนนั่นแหละอ่า เนี่ยอะไรที่แปลว่าเหมือนอ่ะมันคืออุปมาโวหาร เนี่ย ใช้สำนวนโวหาร ก็คือ เนี่ยน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า เป็นคำที่เราเข้าใจได้แหละเรารู้ความหมาย นะครับ แล้วก็เป็นคำที่มีความหมายแฝงอยู่ ก็ไปไปมาๆเนี่ยสองอันเนี้ย มันก็คือ สุภาษิตนั่นแหละ อ่ามันคือสุภาษิตนะครับ ด้านสังคมและวัฒนธรรมนะครับเราก็ จะสะท้อนให้เห็นถึงการอยู่ร่วมกันในสังคมนะครับให้รู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรา นะเกิดมามันต้องพึ่งพาอาศัยกันรู้จัก ที่สำคัญเลยต้องรู้จักฟังหูไว้หูนักเรียน ข้อนี้ครูอยากให้นักเรียนเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ การฟังหูไว้หู เวลาที่ใครเขาพูดอะไรเนี่ย นักเรียนต้องชั่งใจก่อน เขาพูดจริงไหม นะ เขา เอาเรื่องจริงมาบอกเราไหม หลายครั้งอ่ะที่เราฟังที่เธอเธอรู้จักคำว่าเขาว่าไหม เขาว่าเขาว่าใครวะเขาว่าน่ะไอ้เขาน่ะมันคือใคร ใช่ป่ะพอเราย้อนถามมันก็มันไอ้คนพูดมันก็ตอบไม่ได้ว่าเขาน่ะคือใคร เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่รู้ที่มาที่ไปเนี่ยอย่าเพิ่งเชื่อครับ นะ อ่ะสะท้อนให้เห็นว่าคนไทยในสังคมควรเคารพ ผู้อาวุโส นะผู้ที่เป็น ทำตามคำสอนของผู้ใหญ่อันนี้ครูบอกแล้วนะ ให้พิจารณาก่อน ถ้าผู้ใหญ่คนนั้นทำได้แล้วเขามาสอนเราค่อยทำตาม ถ้าผู้ใหญ่คนไหนมันเฮงซวยแล้วมันไม่น่านับถือก็ มันพูดในสิ่งที่มันไม่น่านับถือไม่ตัวเองยังทำไม่ได้ก็ไม่ต้องไปทำตามหรอกครับ อืม อ่ะ สะท้อนให้เห็นว่าสังคมสมัยนั้นน่ะในสมัยคือ คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของหม่อมเจ้าอิสรยานเขาเขาแต่ง ให้ให้ให้ตัวเองอ่ะเขาแต่งประชดประชันเพื่อระบายความรู้สึกออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะพูดถึงเรื่องส่วนตัวของเขา ก็คือในสมัยของหม่อมเจ้าอิสรยานเนี่ยเขามีความเชื่อทางศาสนา เรื่องของบาปบุญคุณโทษ โลภ ลาภ บาป ตัณหา อ่าไอ้พวกนี้เธอเข้าใจเนี่ยโลภอะไรพวกนี้แต่คำว่าตัณหาเนี่ยมัน ตัณหาสมัยเนี่ยเราจะเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องของการ เรื่องของเพศอย่างเดียวใช่ไหม อ่า อยากมีเพศสัมพันธ์มันไม่ใช่มันไม่ใช่ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ คำว่าตัณหาเนี่ย ตัณหามันคือความอยาก อยากอะไร อยากได้ อยากมี อยากเป็น อยากเห็น อยากลอง แล้วก็อีกมากมายเลยอีกหลายอยากเลย รวมกันเรียกคำเดียวว่าตัณหา นะ เห็นใครมี iPhone สิบสาม Pro Max โอ้โหฉันอยากได้จังเลยนี่คือตัณหาละ เออ เห็นคนอื่นได้เกรด ซี ฉันอิจฉาฉันอยากมีบ้าง เอ้านี่ก็ตัณหาแล้ว เห็นคนอื่น เป็นนักเรียนดีเด่นฉันอยากเป็นบ้างนี่ก็ตัณหาแล้ว ความอยาก เน้นจำไว้นะครับใช้ความอยากให้ถูกต้อง มันมีสองด้านมันเหมือนเหรียญเนี่ย มีหัวมีก้อย ตัณหาถ้าเราใช้ตัณหาให้ถูกต้อง เช่น เขาเรียนเก่งเราอยากเรียนเก่งบ้างนี่คือการใช้ตัณหาให้ถูกต้อง นะเพราะฉะนั้นตัณหาคำว่าตัณหาไม่ได้เลวร้าย เสมอไปมันไม่ได้เลวร้ายเสมอไป ถ้าเราใช้ให้มันถูกรู้จักคิดรู้จักวางตัว อ่ะ สุดท้ายครับอ่า ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนะครับเรื่องนี้ความรู้จักมันเป็นเรื่องของการสั่งสอนนะ ให้รู้จักตัวเอง ให้รู้จักจิตใจของผู้อื่นนะครับ ให้รู้จักพึ่งพากัน รู้จักพูดรู้จักที่จะคิด เนาะ การพิจารณาในสังคมนะครับให้ ให้อ่อนน้อมถ่อมตนไม่ถือยศศักดิ์ แต่ว่าไม่ได้หรอก คนเราเวลามียศมีศักดิ์ขึ้นมาแล้วเนี่ยมันลืมตัว เหมือนเธอเห็นปะ ตอนนี้เธอ เธอยังเลือกตั้งไม่ได้เนาะ เออ ถ้าเลือกตั้งได้เธอจะเข้าใจเนาะ เวลาที่แบบว่า เออ มันอยากเป็นสสอยากเป็นผู้ใหญ่บ้านอะไรเงี้ย อันนี้ครูยกตัวอย่างเฉยๆนะไม่ได้ว่าใครนะครับ อ่อนน้อมถ่อมตนโอ้ยเด็กน้อยเด็กเด็กใหญ่มายกมือไหว้หมดถึงบ้านเลยอยากให้ช่วยโอ้ให้ฉันจะต้องอยากได้เป็นให้ได้ แต่พอได้เป็นปั๊บเป็นไงครับ เรายกมือไหว้เขาก่อนเนี่ยเขายังไม่แลเราเลย เนาะเพราะฉะนั้นก็พิจารณาให้ดี นะครับถ้าเราได้มียศมีศักดิ์ก็ คิดถึงตอนที่เราถูกกระทำแบบนั้นบ้าง เราจะได้เข้าใจคนอื่น เนาะ อ่ะแล้วก็ไม่ทำอะไรเกินฐานะ นะครับ หมายความว่าอะไรเคยได้ยินคำว่าตำน้ำพริกละลายแม่น้ำป่ะ เวลาแต่งงานน่ะเคยเห็นงานแต่งงานไหม บางครอบครัวถูกนินทานะ เฮ้ย งานก็ไม่ค่อยมีทำ เงินก็ไม่ค่อยมี แต่เวลาแต่งงานปั๊บโอ้ยใหญ่โตมโหฬารไปเช่าโรงแรมไปเช่าโรงเรียนไปเช่า สถานที่ใหญ่ๆไปเช่าสนาม จัดงานแต่งงานมีโต๊ะจีนใหญ่โต นะฝ่ายชายไปกู้มาเป็นล้านเลยเป็นแสนเลย แต่งงานกันครึ่งวันเนี่ย แค่ครึ่งวันเนี่ยจบงานแต่ง แล้ว ก็จบแล้ว แล้วแถมเชิญคนมากินฟรีอีกต่างหากอย่างเงี้ย ไม่นับเรื่องของการใส่ซองใส่อะไรนะ แล้ว เธอมันคือการแต่งงานใหญ่โตมันไม่ได้รับประกันว่า จะอยู่ด้วยกันได้ตลอดใช่ป่ะบางคนแต่งงานโห งานนี่แบบว่า เหมือนงานดารา มีจัดอีวงอีเวนต์มีเพลงมีดนตรงดนตรีมีโอ้ย ใหญ่โตมโหฬาร อยู่กันได้เดือนเดียวเลิก เกิดอะไรขึ้นครับไอ้ฝ่ายชายที่ไปกู้มาเป็นล้านเป็นแสนเป็นไง ใช้หนี้หัวโต เผลอๆไม่มีเงินใช้หนี้เขาเขาฟ้องเอาติดคุกอีก เนี่ย นี่คือเรื่องที่เราจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เรื่องอิศรญาณภาษิตนะครับ โอเคเนาะก็ประมาณนี้น่าจะจบแล้วล่ะ ก็คร่าวๆนะเราจะได้เข้าใจได้ ได้เห็นภาพได้ชัดขึ้นนะครับ อ่ะ โอเคเนาะหัวหน้าห้องเช็คชื่อเลยครับ ใครที่ไม่อยู่บ้าง อ่าเช็คเลยทุกชั่วโมงเนี่ยให้หนูเอาใบเช็คชื่อมาลูกใบเช็คชื่อมีปะ มีไหมนนทพัฒน์ใบเช็คชื่อ
ไม่มีครับแต่
ถ้าไม่มี
ผมแคปรูปตอนแรกไว้อยู่
ครู ครูว่าหนูน่าจะจำเพื่อนได้เนาะ
ครับ
น่าจะจำเพื่อนได้ใครที่ไม่อยู่
เออมัน มันมีคนที่ไม่รู้จักที่เขาอยู่ในนี้ด้วยครับ
ที่ไม่รู้จัก
ครับ
แสดงว่าเขาเป็นห้องอื่นไง
อ๋อ
เป็นห้องอื่นบางทีเขากดเข้ามาเงี้ยเพราะว่าห้องนี้มันเป็นสาธารณะ ก็ไม่เป็นไรหรอกคนที่มาคนที่เราไม่รู้จักอยู่ห้องอื่นก็ไม่ไปสนใจเขา อืม เขาอาจจะมาขอเรียนซ้ำก็ได้จากชั่วโมงแรกอ่ะ เอาโอเคเดี๋ยวครูหยุด บันทึกก่อนนะครับ